สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยรหัสท13101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องประโยคบอกเล่า ครูผู้สอนนางสาวจันทการสุขใส โรงเรียนวัดพิบูลสันธรรม ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องประโยคบอกเล่านะคะ เราก็ต้องมารู้จักก่อนว่าประโยคหมายถึงอะไร ประโยคหมายถึงการนำคำชนิดต่างๆ มาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ ประโยคประกอบด้วย ประธาน และกริยา ในแบบที่ 2 ประธาน กริยา และกรรม เรามาดูในค่ะ ในตัวอย่างที่ 1 นะคะ ประโยคที่ประกอบด้วยประธาน และกริยา ผึ้งบิน น้องนอนหลับนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะคำว่าผึ้ง ตรงนี้นะคะ คือประธาน บิน คือกริยา น้อง เป็นประธาน นอนหลับ เป็นกริยา ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ประธาน กริยา กรรมนะคะ เรามาดูรูปแบบของตัวอย่างประโยคกันนะคะ แม่ทำอาหาร น้องล้างจาน ฉันซักผ้านะคะ ดังตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าประธานในที่นี้นะคะ คือแม่นะคะ กริยา ทำ อาหาร เป็นกรรมนะคะ ต่อไป น้อง เป็นประธาน ล้าง เป็นกริยา จาน เป็นกรรม ฉัน เป็นประธาน ซัก เป็นกริยา ผ้า เป็นกรรม นะคะ ประโยคที่สมบูรณ์นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ค่ะ ประโยคนะคะ มี 6 ชนิดด้วยกันนะคะ 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคคำสั่ง 5. ประโยคขอร้อง 6. ประโยคแสดงความต้องการ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะคะ คือประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น โดยใจความของประโยค บอกให้ทราบว่า ใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียนชั้นป.3 กำลังเรียนวิชาภาษาไทย ใคร นักเรียนชั้นป.3 ทำอะไร กำลังเรียน อย่างไร วิชาภาษาไทย ฉันกินข้าวกับครอบครัว ใคร ฉัน ทำอะไร กินข้าว อย่างไร กับครอบครัว ฉันไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว ใคร ฉัน ทำอะไร ไปเที่ยวทะเล อย่างไร กับครอบครัว ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานนะคะ ที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ